เรียนคณะกรรมการ ประเมินทุกท่าน ในการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลงหรือ พี เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกท่านครับ กระผมนายจักรพร พันหล่อมโส ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ท่านคณะกรรมการทุกท่าน ให้เกียรติมาเป็นคณะกรรมการในวันนี้นะครับ ในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมา ผมอยากให้ท่านคณะกรรมการทุกท่าน ได้รับชม วิดีทัศน์นำเสนอผลงานของผม ครับเรียนเชิญครับ ส่วนที่หนึ่งข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง
หนึ่ง ภาระงานเป็นไปตามที่กจกำหนดดังนี้ โดยได้เข้าร่วมสังเกตการสอน และสะท้อนผลการสอน ร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียน นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู และได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้ และอบรมบ่มนิสัยให้กับผู้เรียน สอง ภาระงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ นายจักรพร พันหล่อมโส เป็นผู้ที่มีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีความรู้ความเข้าใจเรื่องมาตรฐานการเรียนรู้และหลักสูตร โดยให้ครูผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นแบบบูรณาการ ให้ครูดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ให้ครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา และนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ได้มีการจัดทำแผนปฏิทิน การนิเทศภายในสถานศึกษา และได้จัดทำระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ได้มีการดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านความรู้ และเทคนิควิธีการในการจัดการเรียนการสอน ทำให้ครูเกิดการปรับการเรียน เปลี่ยนการสอน ส่งผลต่อการยกระดับคุณภาพผู้เรียนให้สูงขึ้น และได้มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน และผลงานทางวิชาการ อย่างน้อยคนละหนึ่งผลงานต่อปีการศึกษา ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา นายจักรพร พันหล่อมโส ได้มีการพัฒนางาน ด้านงานวิชาการ ด้านงานบริหารงานทั่วไป ด้านงานปกครอง ด้านงานแผนงานและงบประมาณ และด้านงานบริหารบุคคล อย่างเป็นรูปธรรม และได้ดำเนินงานตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบายและตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ได้มีการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการแต่งตั้งครูที่ปรึกษา และการมอบหมายครูที่ปรึกษาออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อรับทราบถึงพฤติกรรมของนักเรียน จากผู้ปกครอง สภาพความเป็นอยู่ และเป็นสารสนเทศของผู้เรียนรายบุคคล ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้มีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนประจำปี แผนการดำเนินงาน และกำหนดนโยบายของสถานศึกษา โดยนายจักรพร พันหล่อมโส เป็นผู้มีวิสัยทัศน์ และใช้วิสัยทัศน์เป็นไปตามสภาพแวดล้อม และแนวโน้มการเปลี่ยนแปลง เป็นผู้จัดสรรทรัพยากร และควบคุมการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ มีความเป็นผู้นำ สามารถสร้างทีมงาน กระตุ้นให้เกิดความเชื่อมั่น มีความผูกพันกันกับทุกฝ่าย ตลอดจนมีความสามารถในการมอบหมายงานแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ด้านที่สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย นายจักรพร พันหลอมโส ได้สร้างเครือข่ายชุมชน และผู้ปกครองในการพัฒนาการเรียนรู้ โดยได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมขอความคิดเห็นจากผู้ปกครองและชุมชน เพื่อร่วมพัฒนาสถานศึกษา ได้มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาจากคณะครู ผู้ปกครอง และชุมชน ได้มีการจัดระบบให้บริการในสถานศึกษาแก่ผู้เรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายจักรพร พันหล่อมโส เป็นผู้ใฝ่รู้ หมั่นศึกษาค้นคว้าพัฒนาตนเอง มีความรอบรู้ เพื่อพัฒนาตนเองให้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงในโลก ยุคโลกาภิวัตน์ เป็นผู้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณ และค่านิยมที่ดีในตนเอง ทำให้เกิดความศรัทธาของบุคลากร ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ได้เป็นอย่างดี มีความมุ่งมั่นในการทำงาน เพื่อสังคมแห่งการศึกษา ทุ่มเทพลังกายพลังใจ ให้กับงานอย่างเต็มที่ เต็มเวลา เต็มความสามารถ เสียสละประโยชน์ส่วนตน เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม และยึดหลักแห่งความโปร่งใสในการปฏิบัติงาน
ส่วนที่สองข้อตกลงในการพัฒนางานในประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา
ประเด็นท้าทายเรื่อง กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โรงเรียนรัชตวิทยาคม ผลลัพธ์จากการพัฒนาคือ โรงเรียนรัชตวิทยาคม ได้กลยุทธ์การบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริมให้ครู เป็นผู้นำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู อันส่งผลให้ผู้เรียนสามารถสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาของสถาบันต่างๆได้
ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมผลงานในรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ขอขอบพระคุณครับ